สวัสดีนะครับผม คลิปวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีแก้ปัญหานะครับ คอมเสียงเบานะครับ ไม่ค่อยมีเสียงออกเสียงแบบออกเบามากนะครับ ทั้งที่เราเปิดลำโพงแล้วนะครับ อ่า กรณีนี้นะครับเป็นแบบง่ายๆเลยนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับลำโพงของเครื่องนะครับ ยังไม่ต้องยกไปที่ร้านก็ได้นะครับ วิธีแก้นะครับก่อนอื่นนะครับ ถ้าใครเปิดดูวิดีโอนะครับ ในโปรแกรม Media Play หรือ Google Chrome นะครับ หรือใน YouTube เบราว์เซอร์อื่นๆนะครับ หรือโปรแกรมอื่นๆที่ต้องการใช้เสียงแล้วเสียงมันเบานะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ มาที่ Search Box ตรงนี้ครับ แล้วพิมพ์คำว่า Sound Setting นะครับ พิมพ์ตามนี้เลย เนี่ยครับ Sound Setting ขึ้นมาก็ให้คลิกเข้ามาตรงนี้ อ่า หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณผู้ชมมาดู Master Volume ตรงนี้นะครับ ถ้าตรงนี้เราอยู่ที่ต่ำกว่า ห้าสิบ หรือประมาณนี้เสียงมันจะเบาอยู่แล้วเนาะ ให้เราเพิ่มเสียงมาดูก่อนนะครับ แต่ถ้าเพิ่มเสียงแล้วนะครับ แล้วยังเบาอีก ให้คุณผู้ชมมาตรงนี้ครับ Advanced Sound Option อ่า ให้เรามาดูตรงนี้นะครับ อันนี้จะบอกหมดเลยนะครับ โปรแกรมที่เราเปิดใช้งานอยู่นะครับ ถ้าโปรแกรมไหนใช้เสียงนะครับ แล้วลองเช็คดูเห็นไหมครับ Discord ผมตรงนี้อยู่แค่ สี่สิบหก พอถ้าผมใช้โปรแกรม Discord เปิดเสียงขึ้นมานะครับ เสียงในโปรแกรม Discord จะเบานะครับ ดังนั้นผมก็ต้องเพิ่มนะครับ Chrome ก็เหมือนกันครับ ต่อให้ผมเพิ่ม อ่า ตรง Volume ตรงเนี้ย Speaker นะครับ ตรงลำโพงเนี้ยไป หนึ่งร้อย แต่ถ้า Chrome นะครับ ของผมอยู่ที่ สิบ นะครับ เสียงใน Chrome นะครับ ก็จะเบานะครับ อ่า อันนี้ก็คือวิธีง่ายๆนะครับ ในการเพิ่มเสียงก็คือให้เราเปิดเพิ่มมาครับ สัก แปดสิบ นะครับ อันนี้ก็จะทำให้เสียงในการใช้งานของโปรแกรมต่างๆ เพิ่มขึ้นมานะครับ มันไม่เกี่ยวกับลำโพงพังนะครับ อันนี้ อันนี้ต้องทำความเข้าใจ อันนี้มันเป็นที่โปรแกรมนะครับ บางที อ่า เกิดเหตุขึ้นมาว่าอยู่ๆลำ Google Chrome เปิด YouTube แล้วเสียงเบานะครับ บางทีอาจจะเกิดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือเปิดดูนะครับ โปรแกรมต่างๆนะครับ เกี่ยวกับวิดีโอนะครับ มันก็จะเป็น Play Media ตรงนี้นะครับ ก็จะเสียงเบา อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเปิดโปรแกรมให้ดูนะครับ
สวัสดีนะครับ
อ่า อันนี้ อันนี้เป็นโปรแกรม อ่า Media Play นะครับ เนี่ย
ผมคลิปวันนี้นะครับ
อันนี้เสียงอย่างปกติ แต่คราวเนี้ยถ้า ผมปรับมาอยู่ตรงนี้ครับ แล้วผมลองไปเปิดอีกที
ผมจะมาบอกวิธีแก้ปัญหานะครับ
เนี่ยเสียงเบาเห็นไหมครับ
ที่ว่าเปิด Google มานะครับ
เนี่ยต่อให้ผมเพิ่มจะหนึ่งร้อยแล้วเนี่ย
แล้วไม่มี
เสียงก็ยังเบาอยู่
ตัว search ตรงนี้นะครับปกติจะมี search ค้นหา Google ได้เลยนะ
เพราะอะไรนะครับเพราะว่า ตรง App Volume Device ตรงเนี้ยครับ
ครับ อ่าบางท่านสะดวกตรงนี้แล้วหาไม่เจอแล้วนะครับ
ผมอยู่ที่ยี่สิบสองผมก็ต้องเพิ่มขึ้นมา
อ่า ถ้าใครเกิดกรณีนี้ขึ้นมานะครับ ลองทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ ให้เราสัง
เห็นไหมครับ ก็จะเพิ่มเสียงขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการนะครับ แก้ปัญหาคอมเสียงเบานะครับ โปรแกรมบางโปรแกรมอาจเราต้องมาดูตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นวิธีที่แก้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ที่ผมทำมานะครับ ก็ลองเอาไปใช้งานได้ ลองเอาไปประยุกต์ใช้งานดูนะครับผม ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่แก้ปัญหานะครับสำหรับคอมเสียงเบา เสียงออกเบามากนะครับ บางทีอาจจะเป็นที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ยังไม่ต้องยกไปซ่อมหรือเปลี่ยนลำโพงนะครับ โอเคครับ คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ